ก็ จิตใจมันก็รู้ถึงปัญญาพอยับยั้งพอกลืนกินปลายลิ้นเข้าไปแล้วมันก็ไปหนักท้องเท่านั้นเอง เมื่อกินเพื่อให้อยู่ได้ กินเพื่อลดเลิศ ทีนี้ต่อไปเรื่องเครื่องนุ่งห่มเหมือนกันทั้งพระก็ถือทั้งพระว่าจะเป็นปะจะเป็นขาดจะเป็นอะไรก็ตาม ถือสะอาดเป็นเกณฑ์ถือสะอาดการปราศจากฝุ่นละอองเหงื่ออะไรที่หมักหมมเป็นประทุษร้ายกับผิวหนัง ต้องการเท่านั้นก็มีบทสำหรับปลงว่าเรานี่เพื่อจะห่มผ้า ป้องกันความละอายหนาวร้อนเย็นตามฤดูกาลอากาศเท่านั้น
อ๋อหาไม่เจอเหรอแม่ค้าหาไม่เจอ อ้าว ไม่อยากไปนะ มีทุกคนเลย เดี๋ยวใส่ตังค์เยอะๆนะถ้าไม่มีใส่ตังค์ไม่ได้ใส่ ใจคนเฒ่าต้องทำใจ
เอามาถือให้ สตอเร็วเมื่อไหร่สตอรอรอรอ